ผมจะมาสัมภาษณ์ครูสุมาพร สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมจะมาขอสัมภาษณ์ครูสุมาพร
ค่ะ
ประวัติการศึกษาครับ
ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการสอนคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
ประสบการณ์ทำงานครับ
ประสบการณ์ทำงาน รับราชการครูมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีค่ะ ค่ะ
เอ่อทักษะความสามารถครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าทักษะความสามารถก็คือด้านการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ แล้วก็ด้านการใช้เทคโนโลยีต่างๆค่ะ
ความคาดหวังในการทำงานครับ
ก็คาดหวังให้นักเรียนที่สอนเนี่ยค่ะได้รับความรู้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้รับ การสั่งสอนให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตให้เป็นคนดีของสังคมค่ะ
เล่าประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาคร่าวๆครับ
ประสบการณ์ทำงานก็จริงๆผ่านมาทั้งหมดสามโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนหันคาราชรังสฤษฎิ์อยู่ที่จังหวัดชัยนาท โรงเรียนที่สองโรงเรียนบ้านแซววิทยาคมนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่สามคือโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคมค่ะ ก็แต่ละที่เด็กก็จะมีความแตกต่างกัน สังคมก็มีความแตกต่างกันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันก็จะสอนให้เรารู้จักการปรับตัวแค่นั้นค่ะ
ข้อมูลส่วนตัวครับ
ค่ะ ชื่อคุณครูสุมาพร จะอินตะนะคะ อายุ สามสิบสี่ ปี อ่า อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด สาม สอง เจ็ด ค่ะ
ขอบคุณครับ